ได้ข่าวว่าขำกันสนั่นโรงมันรีเลยต้องไปส่องดูให้รู้กับตาว่าจริงป่ะ
สุดท้ายก็ต้องช่วยตัวเอง
แหมหัวเราะร่าฮาจิกบอกกันยกใหญ่เลยนะคะ โนนออกมาแล้วต้องไปถามสักหน่อย
สนุกสุดๆเลยค่ะ
สนุกมากค่ะ น่ารักทั้งหมดเลยค่ะ
ชอบมากเลยนะคะหนังเรื่องนี้ค่ะ สนุกมากเลยแล้วก็ตลกด้วย
สนุกมากเลยค่ะแบบว่า ดูแล้วแทบจะจิกหมอนถ้ามีหมอนนี่กระจุยไปแล้วอ่ะ
ในโรงก็แรงในโซเชียลก็รัดเนี่ย ประโยคเด็ดเด็ดเขาว่าฮิตติดพจนานุกรมชนีกันแล้วนะ
ยืนนิ่งๆอย่างนี้จะมีผัวได้เหรอ
ไม่ได้กินของป่าหรอกก็คงไม่เป็นไรนะ
นอกจากคนคนนั้นก็ยังมีคนคนนี้พร้อมที่จะแทนที่ที่คนคนนั้น
ไปเอาเขากลับมาให้ได้นะ
รักสนุกห้ามผูกพันไง
กูก็ดูรู้ไงว่าเนี่ยมันแอบ
แม่ผมอ่ะเธอบอกว่าอย่าเข้าใจผิดว่าผู้ชายเป็นฝ่ายเลือกผู้หญิง เพราะจริง ๆ แล้วผู้หญิงเธอจะเป็นฝ่ายเลือกผู้ชายของเธอเองต่างหาก
แต่ประโยคแซ่บโดนใจมานรีที่สุดกันนี่เลย แค่ชิมไม่อิ่มหรอก
แค่ชิมไม่อิ่มหรอก แค่ชิมไม่อิ่มหรอก
แค่ได้ชิมไม่อิ่มหรอก
แค่ชิมอ่ะมันไม่อิ่มหรอก
แค่ชิมไม่อิ่มหรอก
แค่ชิมมันไม่อิ่มหรอก
แค่ชิมนิดเดียวไม่อิ่มหรอก
นอกจากประโยคแซ่บแล้วมันรีว่าท่าเต้นสุดเซ็กซี่ของว่าเทพบุตรก็เรียกเสียงฮาได้แบบ continue ไม่แพ้กันนะคะ โอ้โอเต้นเชิญค่ะขนาดนี้แฟนๆเขาว่ายังไงกันบ้างนะ เสียงตอบรับขนาดนี้พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าคุ้มค่ะคุ้ม รีบไปเลยนะคะโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณค่ะ